มองนะ เมื่อ bye bye นายแก นะขอบคุณมากครับเอสสำหรับค่ำคืนนี้มี พี ดี Talk ไหมคะวีนาจะชูไหมคะสวยมากสมมงสวยเนาะอะไรเงี้ยกินข้าวต้มยัง ไม่ไหวแล้วเพชรมีลูกสาวแล้วใช่ บอสบอกว่าให้วีนา lively ไม่ต้องกลัวเลยอยู่กับ สาม พี ดี เนี่ยวีนาจะกลายเป็นคนตลกนะไปเป็นคนตลกนะความซีเรียสจะหายไปทันทีเพราะว่าจริงๆวีนาเขาก็เป็นคนตลกนะเขาต้องอยู่บริบทกับคนตลกตลกแบบพวกพี่เอสนะตอบคำถามดีทุกข้อนะจ๊ะเพชรพาวีนาไปทำสวยเพิ่มเติมด้วยนะคะอยากให้เพชรพาวีนาไปฉีดใต้ตานะดีใจกับฟ้าใสด้วยเป็นงานซีนฟ้าใสเลิศมาเลิศยกให้แม่ฟิล์มเป็นคนคิดซีนนี้นะเป็นซีนความประทับใจก็ต้องให้ฟ้าใสเขาไม่ได้ขึ้นเวทีมาห้าปีแล้วเธอเธอเวทีใหญ่มากใครอยู่ในงานมั้งอ่ะไม่เห็นเลยวีนาจะดูปกติสุดหรือเปล่าคะ ขำมากร้อนแล้วเนี่ยไอ้ฟ้าใสเทนตอบคำถามไม่ด้วยเมื่อกี้ฉันได้ยินบอร์ดว่าเดี๋ยวเอาฟ้าใสมาร่วมงานด้วย ก็คงถ้าร่วมงานด้วยก็น่าจะได้เทนตอบคำถามวีนาแหละพรุ่งนี้พี่ดีไปกับวีนาไหมคิดว่ามีแม่แม่ฟีหรือแม่ชีไปแต่พี่เอสอาจจะไม่ได้ไปนอนก่อนเหนื่อยมากไม่ได้นอนมา สามสี่ วันแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่าเนาะเรื่องทำไมถึงต้องเซตงานไปในห้าวันโดยที่แบบไม่ใช่เป็นหน้าที่พี่เราต้องเข้ามาช่วยอะไรเงี้ยน้อง เดี๋ยวจะเล่าฟังว่าต้องหาเวทีแสงสีเสียงจอ แอล อี ดี ภายในห้าวันนะเธอ นะอะไรเงี้ยเพชรมากับกระเทยแถวท้ายสุดหรอ ปริ่มตั้งแต่ฟ้าใสเพิ่งกลับถึงคอนโดเองดูไหมดูงานไหมเวทีเลิศมากเนาะวาวาเนาะใหญ่อลังการกราฟิกเลิศอะไรเงี้ย ต้องบอกว่ามันมีเหตุอุบัติเหตุก็คือว่าไม่อยากจะว่าออกในเดิมที่เขาเทงาน ไม่อยากจะพูดด้วยเหตุผลอะไรก็ตามถือว่าผ่านมาก็ผ่านไป เพชรก็ รู้ข่าวรู้ว่าตัวเองต้องลงมาช่วยหมายความว่าก่อนหน้านี้เพชรไม่ได้ไม่ได้ทำแล้วก็ไม่ได้คิดจะทำเพราะว่ามันเหนื่อยเนาะการทำ organize ทำเวทีใหญ่ขนาดนี้แสงสีเสียงใหญ่ขนาดนี้สร้างแบบกราฟิกทุกอย่างเลยปรากฏว่าพอเขาเทปุ๊บ กลายเป็นว่าพวกพี่ต้องทำไปในห้าวันเธอแค่นี้เก่งแล้วห้าวันในการสร้างเวทีใหญ่ๆสร้างจอใหญ่ๆทำกราฟิกทำทุกอย่างหมดเลยภายในห้าวัน ห้าวันอะ ในในไลฟ์สดอาจจะแปลกๆมันอาจจะมีปัญหาเรื่องการไลฟ์แต่ของจริงเวทีอลังการเมื่อนั้นเธอต้องเข้าใจแม่ฟีนด้วยว่า มันเป็นปัญหาเรื่องการไลฟ์แต่ของจริงอลังการและเราอ่ะมีเวลาเตรียมตัวแค่ห้าวันในการจัดงานใหญ่ขนาดนี้เธอฟังดีๆนะงานใหญ่ขนาดนี้เขาจัดกันเดือนสองเดือนสามเดือนแต่ organize เทเรา เราก็จัดภายในห้าวันเขางอนซึ่งไม่ได้มีเหตุผลการเทที่เราไปทำอะไรเขาเลยแต่เขาไม่ยอมรับไม่ยอมทำเขาบอกว่าเขารู้สึกแบบ คือพี่ fail มากเลยเพราะว่า เธอฉันรู้ว่าต้องจัดงานฉันอึ้งไปเลยฉันเรียกแม่ฟีกับแม่ชี่คุณแล้วว่าเฮ้ยแก ฉันว่าจัดงานมันหนักมากเลยนะมีเวลาห้าวันมันมันไม่น่าจะพออะไรเงี้ยแบบอะไรเงี้ยเออนั้นถึงบอกว่า มันยากมากเลยอ่ะมันยากมากเลยอ่ะฉันเนี่ยจะบอกว่าเรามีเวลาแค่ห้าวันในการทำเวทีใหญ่ทำจอ แอล อี ดี ทำแสงสีเสียงทำกราฟิกย้ำว่าห้าวันเท่านั้นจริงๆไม่มีการเตรียมงานมาก่อนไม่มีการประสานงานอะไรมาก่อนทุกอย่างต้องไปหามาภายในห้าวัน เนาะเดี๋ยวค่อยมาเล่าว่าทำไมเขาเทซึ่งพี่เอสอึดอัดมากไม่อยากสร้างดราม่าก่อนวันงานเลยเดี๋ยวกลัวถามว่าสร้างกระแสแล้วก็ไปว่าใครแต่วันนี้เสร็จงานแล้วบอกเลยว่าอึดอัดมันไม่เป็นชีวิต organize มายี่สิบปีอะไม่เคยมารับทำงานห้าวัน ห้าวันนะคะ ห้าวันหมายความว่าคุณต้องสร้างเวทีสามสิบเมตรห้าวันคุณต้องทำกราฟิกทุกรูปให้ทันคุณต้องหาแสงสีเสียงซึ่งใครเขาจะรับทันอ่ะเพราะเขาก็โขกเราสิเขาก็โขกเราปรากฏว่าพี่ก็ต้องรับทันในต้นทุนที่มันไม่แพงเพราะว่าต้องประหยัดให้แม่ฟีแม่ชี่อ่ะคือแล้วพี่ก็เลยไม่ได้นอนเลยสามวันแต่พี่โกรธมากแต่พี่ก็รู้สึกว่า เดี๋ยวให้จบงานก่อนแล้วจะพูดนะวันนี้เป็นวันดีของวีนาจะไม่พูดเรื่องนี้แค่มาเล่าให้พวกเราฟังก่อนว่าจันต้องเข้าใจแม่ฟีแม่ชี่ด้วยที่เขาก็ตั้งใจทำแล้วก็คือต้องจากว่าพี่เอสเนี่ยแหละเป็นคนที่ไปหาทุกอย่างมาแล้วก็คุมงาน คือเอาง่ายคือหมายความว่าพอเขาบอกว่าเออเขาไม่ทำปุ๊บอ้าวแล้วใครทำอ่ะจะมี organize ไหนมารับจะมีใครมาทำเวทีให้เราซัพพลายเออร์ก็ไม่ทำหรอกภายในห้าวันน่ะ ถูกไหม ซัพพลายเออร์ก็ไม่ทำหรอกภายในห้าวันน่ะเธอต้องบอกเลย organize เท ถูกไหมครับและห้าวันเท่านั้นพี่พี่อ่ะจากจากวันที่เขาเทจนถึงวัน set up อ่ะห้าวันคือพี่โกรธมากโกรธแบบโกรธแบบโกรธมากๆอ่ะทุกวันที่ต้องมานั่งอยู่ที่นี่เช้าจดดึกเช้าจดดึกอ่ะเวทีเขาไม่รับทำแล้วแต่ละเจ้าเพราะอะไร เพราะเขามีเวลาห้าวันเขาจะสร้างเวทีใหญ่ขนาดนี้ได้ไงนะแสงสีเสียงเขาก็ไม่รับเขาก็มีงานอื่นอ่ะเธอฉันต้องไปขอร้องเขามาให้ทุกคนมารับอ่ะแล้วก็ต้องพยายามทำให้มันได้ภายในห้าวันกราฟิกเป็นสิบสิบรูปอ่ะไม่มีเจ้าไหนทำอ่ะไม่มีเจ้าไหนทำเลยอ่ะเพราะว่าเขาไม่รับงานภายในห้าวันน่ะแล้ว organize เทได้ยังไงอ่ะหมายถึงว่า มันมันไม่มีผลในการเทเลยอ่ะเธอเข้าใจป่ะแบบ คือ คืออยากจะพูดเหตุผลแต่วันนี้เป็นวันดีของวีนาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพูดพูดจริงๆพูดจริงๆเพราะว่าจริงๆที่มาเล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวค่อยเล่าเขาไม่ควรจะเทงานเธอเขารับทำงานมาแล้วมาตลอดแล้วและเพียงแค่รู้สึก งอนไม่โอเคไม่ทำแล้ว เพื่อนจะบอกเอ้าไม่ทำแล้วใครทำอ่ะเราก็หา organize อื่นไม่ทันไงเราก็หา organize อื่นไม่ทันเราก็ต้องแบบก็ต้องทำเองทำเองมันได้แค่นี้อ่ะถูกไหมเออถามว่าโอเคไม่อยากจะพูดให้เขาเสียนะแต่แค่สำหรับพี่เอเป็นรู้สึกว่า ทุกคนต้องรู้ว่าพี่เอต้องมานั่งตรงเนี้ยไม่ฟ้องด้วยแค่รู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลในการ ในการเทแค่นั้นเองพี่เอรู้สึกแค่นั้นแล้วก็แม่ฟินแม่ชีก็น่ารักมากแบบพยายามฝ่าฟันไปเราจับมือกันมีวันหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยแก เฮ้ยแกงานแบบนี้มันจะยากนะแล้วมันจะทำให้เราทะเลาะกันมันจะทำให้เราเนี่ยไม่เข้าใจกันเพราะเรามีเวลาแค่ห้าวันฟินกับชี่บอกว่าพี่เอสคะเราทำกันเลยค่ะถ้ามีอะไรผิดพลาดเราจะรับด้วยกันนี่คือฟินกับชี่นี่คือคนที่เราจับมือกันไปอ่ะฟินที่ว่าถ้ามีอะไรไม่ดีเราจะรับด้วยกันเพราะเรามีเวลากันห้าวันเท่านั้นนะแล้วพี่เอสอ่ะจะต้องลงมาหาแสงสีเสียงหาเวทีแล้วมันมีมากกว่านั้นอีกถ้าพี่เล่านะมันแรงมากกว่านั้นนะกล้องเนี่ยแม่ฟินก็ใช้เจ้าเดิมแหละที่เคยทำแกลนแม่ฟินเขาอยากใช้เจ้าเดิมมีหลายๆอย่างพี่เอสรู้สึกว่าจริงๆเพชรโกรธเขานะโกรธเขาเพชรรู้สึกว่า มัน อยากเล่าเหตุผลอะแบบเยอะมากแบบงั้นหมายความว่าเมื่อกี้แม่ฟินชิก็กอดกันแล้วบอกเออพี่เอสไม่ต้องร้องไห้นะเราไปด้วยกันซึ่งเวทีใหญ่ขนาดนี้จอใหญ่ขนาดนี้กราฟิกอลังขนาดนี้เธอต้องบอกว่ามันไม่คือพวกเราอยู่เยอะเฉยๆสบายๆไม่ต้องมาทำงานนะมีเงินจ้างออกกันไหนอะแล้วอยู่ดีเทงานเราอะนะเพราะความรู้สึกบอกว่าไม่มีความรู้สึกไม่อยากทำแล้วแอบงอนแต่แม่แม่ทุกคนสู้มากแบบเมื่อกี้มากอดพี่เอสเลยอะพี่แบบเอาตรงพี่ร้องไห้เลยนะพี่รู้สึกเหนื่อยแบบเพราะสามวันที่ผ่านมาพี่อยู่ที่ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าทุ่มทุกวันแทนที่พี่จะได้เตรียมตัวไปเมืองคานแทนพี่จะได้สวยๆจัดชุดแทนพี่จะหาชุดที่วีนาต้องมานั่งอยู่ที่นี่ ต้องมานั่งอยู่ที่นี่ ต้องมานั่งอยู่ที่นี่ นะต้องมานั่งอยู่ที่นี่ สามวันติด มันไม่ใช่หน้าที่พี่เลย เราก็มีเงินจะตั้ง organize อะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่าแล้วกันว่าทำไมเขาเทเล่าแน่นอนแต่วันนี้เป็นวันดีของวีนาอย่าเอาเรื่องนี้เป็นประเด็นเอาแค่ว่าแม่ฟีแม่ชี่น่ารักมากน่ารักมากจริงน่ารักมากจริงแล้วก็เราทุกคนจับมือกันวันที่พี่คุยบอกแกมันยากมากเลยนะสำหรับห้าวันอะ ห้าวันที่เราต้องทำงานอะฟีชี่บอกไม่เป็นไรพี่เราจะช่วยกันมีอะไรเกิดขึ้นก็จะไปด้วยกันรับผิดชอบด้วยกันนี่คือความน่ารักของแม่ฟีแม่ชี่งั้นจะบอกเราว่า พีดีสระบุรีนี่คือไม่เคยทะเลาะกันเลยมีอะไรก็แบบไปด้วยกันอะไรเงี้ยนะฉะนั้นเนี่ย คือ คือเราไม่ได้ไปทำอะไรเขาเลยนะการันตีว่าไม่ทำอะไรเลยเราไม่ได้ทำอะไรผิด ถึงเขาไม่รับเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แค่แบบไม่ทำอะไรผิดเลยการันตีเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่า อยากฟังฟังพรุ่งนี้วันนี้ชื่นชมกับลูกสาวก่อนโอเคไหมโอเคไหมเอาเป็นว่า production ที่ท่านเห็นยิ่งใหญ่อลังการจอ แอล อี ดี กราฟิกเวทีสามสิบเมตรเนี่ยทำภายในห้าวันเธอซับต่างๆเขาไม่อยากทำให้เราหรอกแล้วเขาก็ แล้วก็ข้อไง มันมีเวลาห้าวันอ่ะเขาก็โขกราคาเราโขกหมายความว่าจากราคาเราสมมติห้าล้านมันจะกลายเป็นหกเจ็ดล้านแต่เพชรต้องพยายามหาซับให้ได้ในห้าล้านอ่ะหมายความว่าให้ต่ำกว่าห้าล้านด้วยซ้ำอ่ะเพื่อจะประหยัดงบให้แม่ฟีนแม่ให้แม่ฟีนแม่ชี่อ่ะนะ นะฉะนั้นถึงบอกว่ามุมหนึ่งมันมันไม่แปลกเลยค่ะถามว่ามันคือเรื่องความจริงต้องพูดเลยว่า ร้องไห้สินว่าใส่เลยเป็นกำลังใจฉันเนี่ยต้องบอกว่าเธอต้องขอบคุณแม่ฟีนแม่ชี่ที่แบบฝ่าฟันอุปสรรคนี้กันมาได้ห้าวันที่เอ็กเคยพูดแล้วว่าเดี๋ยวเสร็จงานก่อนเอจะพูดวันนี้ต้องขอพูดเลยว่า ไม่โอเคเลยอะเพราะว่ามุมหนึ่ง คือแบบงานมันต้องรับผิดชอบอะนะโอเคผ่านไปไงวันนี้ลูกสาวสวยเนาะจบแล้วเนี่ยเธอต้องเห็นว่าใครที่มาในงานเนี่ยจะรู้ว่า production ใหญ่แค่ไหนวันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องฝนสัญญาณอะไรเงี้ยในการถ่ายทอดแต่ถ้างานงานเนี่ย บัตรหมดไหมครับเกือบหมดค่ะเกือบหมดคนเต็มฮอลซื้อแบ็คลิสสำหรับองค์กร เอ็ม จี ไอ เลยค่ะแต่เรื่องยอมฟิลเตอร์สีฟ้าแก้ไขได้ไหมครับ อันนี้มันเป็นทีมเดิมเนาะที่ทำแกรนมาเพจก็ไม่ได้เป็นทีมที่แบบเธอยังไม่เป็นไรหรอกมันผ่านไปแล้วเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวงานหน้าเขาก็ปรับเองแหละส่วนที่ไม่ดีก็ปรับแค่นี้ก็แบบ เธอถ้าใครเห็นเวทีกราฟิกเธอก็จะรู้ว่ามันทำได้ไงภายในห้าวัน เธอย้ำเลยนะว่าเราไม่มีวิแววต้องทำงานพี่ก็ต้องไปขอร้องเวทีตอนแรกเขาก็ไม่รับขอร้องคนทำเวทีให้ทำขอร้องไฟให้เขามาทำ ขอร้องกราฟิกนะกราฟิกนี้ต้องใช้ประมาณสี่ห้าเจ้าเพราะว่าเจ้าหนึ่งทำไม่ทันเจ้าหนึ่งทำได้สองสามลูกสองสามลูกมันเวลาแค่ห้าวันพี่ใช้สี่เจ้ากราฟิกวีนาด้วยที่วีนาโชว์อ่ะ ยากมากเลยอ่ะเธอยากมากเลยอ่ะนะงั้นจะบอกว่าอึดอัดมากแล้วฉันต้องมานั่งอยู่เงี้ยสามสี่วันโดยที่แทนที่จะไปเก็บของไปเมืองคานตื่นเต้นกันไปแบบไม่ตื่นเต้นเลยเธอเหนื่อยมากเหนื่อยเหนื่อย นะ ฉันจะบอกว่าเหนื่อยมากฉันรู้สึกแบบดูดิฉันจะไปเมืองคานอยู่แล้วไม่มี feel เลยอะเธอไม่มี feel ที่แบบแบบตีมาแกะนี้ให้หน่อยดิกราฟิกคือลังการนะกราฟิกทำสี่ห้าวันกราฟิกวีนาก็ทำเนี่ยห้าวันเหมือนกันเธอห้าวันเหมือนกันกราฟิกทุกตัวห้าวันแต่ใช้หลายเจ้าเพราะว่าเจ้าเดียวเขาไม่รับหรอกสิบสิบรูปอะเจ้าหนึ่งสามรูปเจ้าหนึ่งสี่รูปอะไรเงี้ยเป็นแบบนั้นนะเนี่ยโอ้แม่ฟีนแม่ชีน่ารักเขามากอดพี่ไม่เป็นไรเราไปด้วยกันช่างมันมันอาจจะมีปัญหาเรื่องการไลฟ์เนาะแต่มันไม่มีปัญหาเรื่อง งานเวทีก็สวยอ่าเวทีก็สวยกราฟิกก็สวยจอก็สวยแต่เรื่องการไลฟ์เรื่องแสงในในในวันในในเวทีจริงมันสวยถ้าทุกคนมาดูนะ นะถ้าทุกคนมาดูจะรู้สึกว่ามันสวยใครดูบอกได้เลยนะนะอะไรเงี้ยยอดวิวเจ็ดแสนเลยเหรอจริงเปล่าอะไรเงี้ยเออนะเราไม่เราไม่เราไม่เอาโทษเขาหรอกเอาเป็นว่าพี่คิดว่ามันต้องมืออาชีพมากกว่านี้ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าโอ๊ยพี่ไม่อยากพูดเลยอะไม่อยากพูดอะพรุ่งนี้ค่อยพูดแล้วกันเนาะแต่พี่ว่าพี่จะพูด ไม่มืออาชีพมากๆถ้าเป็นพี่พี่จะพยายามทำให้เสร็จหรือช่วยช่วยทำให้เสร็จนะช่วยทำให้เสร็จพี่รับลูกค้ามายี่สิบปีแล้วพี่ต้องมานั่ง พี่น้องแล้วฉันต้องมานั่งที่นี่แปดโมงถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนทุกวัน มันไม่ได้อะมันไม่ได้อะวันนี้คนดูไลฟ์พี่ลูเอสเยอะมากเนาะนะขอยืมสักซื้อนมผงหน่อยนะครับอะไรเงี้ย ลูกคือดวงใจมากยอดวิวเจ็ดแสนแล้วหรอขอให้ร้านพรุ่งนี้เลยนะเที่ยงคืนแล้วพี่ลูกเอสพูดได้ อืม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 อื ยกตัวอย่างได้ไหมยกตัวอย่างพูดไม่พูดดีกว่าพรุ่งนี้ดีกว่ามั้งแล้วเดี๋ยวเธอก็ไปเมมเมมเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็กบกระแสวีนาอีกหยุดหยุดฉันยืนยันว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังวันนี้เอาแค่นี้ก่อนโอเคไหมเอาเป็นว่าเธอต้องขอบคุณแม่ชี่แม่ฟีนพวกเราจับมือกันฝ่าฟันทำเพื่อกระเทยไทยเวทีใหญ่ขนาดนี้จอยวีใหญ่ขนาดนี้กราฟิกสวยขนาดนี้โอเคแล้วเธอถูกไหมถ้าใครมาในงานจะรู้เลยว่าอย่างงานระดับประเทศแน่อะไรเงี้ยเออนะพูดพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้เป็นวันดีของลูกสาวค่ะทำงานแบบนี้ต้องมืออาชีพไม่ใช่มาแต่อืม เธอมันยากมากนะไม่เป็นไรถ้าถามฉันฉันรู้สึกเขาไม่มืออาชีพไม่มืออาชีพเลยจบ ไม่วีนแต่ถามว่าพูดทุกวันเลยว่าเดี๋ยวจบงานแล้วจะพูดฉันพูดทุกวันเลยใครที่ดูไลฟ์จะรู้ว่าเพจพูดทุกวันว่าเดี๋ยวจบงานก่อนจบงานแล้วเพจจะพูดเพราะพี่ไม่อยากสร้างดราม่าก่อนงานเนี่ยให้คนรู้สึกว่า เฮ้ยมึงมีดราม่ามึงต้องการสร้างให้งานหรือเปล่าแต่เพจพูดเสมอว่าใครไลฟ์ก็รู้แล้วเอองานมันถูกเทมานะเพจต้องเข้ามาทำงานโดยบังเอิญอะไรเงี้ยโดยความ โดยแบบโดยไม่ตั้งใจแล้วก็แบบแล้วมันก็หนักมากอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ยอืมนะไม่เป็นไร มันจบไปแล้วได้คนมงสวยแล้วเวทีสวยแล้วกราฟิกสวยจอสวยจบเนาะโอเคไหม นะงานอลังการสุดๆใช่ใช่ซีนฟ้าใสสัตว์แล้วอย่าใช้คำว่าสะใจปลื้มเนาะรู้ฟังพี่เอสสดพูดทุกวันใช่น้องๆที่ฟังพี่เอสจะพูดว่าเดี๋ยวจบก่อนนะมาเล่าให้ฟังพี่เอสถูกเทมาเดี๋ยวจบก่อนนะพี่จะพูดคำนี้เสมอเพราะถ้าพูดไปมันก็เหมือนเราไป พี่ก็กลัวถ้าพูดไปมันจะทำให้ฟีนชี่เขาก็เครียดด้วยอ่ะเออเขาต้องมานั่งรับข่าวแล้วก็มีคนที่จะมงคนที่แบบประกวดก็จะเครียดด้วยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวให้จบงานก่อนเดี๋ยวก็พูดเพราะว่าพี่รู้สึกว่า อ่ะถ้าเธอลองมองว่าเธอคิดว่าคนจัดงานขนาดนี้มันควรใช้เวลาแค่ห้าวันเนาะ จริงป่ะคนจัดงานนี้ควรใช้เวลาแค่วันเอาจริงไม่พูดไม่ออกนะจริงโกรธนะโกรธมากเลยพูดตรงโกรธมากโกรธสุดๆเลยอะยังเจอหน้าเขาอยู่เลยก็ยิ้มให้ก็ไม่อยากพูดอะไรแต่โกรธนะโกรธเลยโกรธมากๆแต่โอเคผ่านไปแล้วนะถือว่าเราก็ไม่ได้จัดงานขี้ริ้วขี้เหร่ทุกอย่างก็อลังการวันนี้ดีทุกซีนถูกไหมซีนสวยกราฟิกสวยเธอกราฟิกใช้ต้องสี่คนเนี่ยกว่าจะได้มามีหน้าตอนเพชรอยู่บนเวทีสูตรข้างหนึ่งเหน็บในกางเกงเพชรคงยุก จริงเหรออะไรเงี้ยเออเครียดเลยอ่ะเพชรนั่งแบบน้ำตาคลอตลอดเวลาเลยอ่ะมันเหนื่อยมันแบบ มันเหนื่อยจริงๆอ่ะคือถามว่ามันไม่ใช่เวลาที่เพชรจะต้องมานั่งอยู่ที่เวที แปดโมงเช้าถึงห้าทุ่มโดยที่เบสเป็น พี ดี อ่ะเพชรควรจะได้เดินดูงานได้ทำอย่างอื่นมากกว่าได้เตรียมตัวไปเมืองคานเตรียมชุดให้วีนาอะไรเงี้ยแบบ ได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่มันแบบมันควรจะทำไม่มานั่งดูเขาตอกเวทีมาดูเขาตั้งจอ แอล อี ดี มาตามกราฟิก มาจัดเก้าอี้อะไรเงี้ยก็คือแบ่งหน้าที่การให้แม่ฟีนทำโปรแกรมพี่ก็จะไม่ยุ่งกับโปรแกรมเลยซีนต่างๆแม่ฟีนเป็นคนทำเลยต้องชื่นชมแม่ฟีนนะกับทีมเขาส่วนพี่ทำ production ซึ่ง แค่เวทีอย่างเดียวเธอมีเวทีต้องแบบมันแตกอะไรมันก็มีเรื่อง detail ของมันแหละอะไรเงี้ยเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ซีนฟ้าใสประทับใจมากนะจ๊ะขอบคุณทุกคนเลยนะไม่เป็นไรใครคิดซีนฟ้าใสค่ะแม่ฟีนเลยค่ะแม่ฟีนเป็นคนคิดค่ะเราต้องชื่นชมแม่ฟีนนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เลยนะนะ เสียงเนี่ยถามทีมเสียงแล้วอะในงานมันมีปัญหาแต่ทีมเสียงบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรในไลฟ์เป็นเสียงแบบนั้นคือทีมเสียงคือเราอะก็ไม่สามารถแก้ได้เนาะเพราะว่าอันนี้เป็นทีม โอ บี เดิมของมิสแกรนด์นะเป็นทีมกล้องเดิมของมิสแกรนด์สระบุรีตลอดสามปีฟังดีๆนะครับทีมที่ทำ โอ บี เสียงนะครับเสียง โอ บี อะเป็นทีมมิสแกรนด์สระบุรีมาสามปีแล้วแล้วก็ใช้ปีนี้อีก แต่เขาก็ไม่สามารถเข้าใจเขาบอกว่าเออบางทีมันเป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นหลายๆอย่างซึ่ง เราก็อาจจะต้องแบบเข้าใจเขาส่วนเราจะไปนั่ง เสียงก็ไม่ไหวเนาะอะไรเงี้ยเออเอาเป็นว่าภาพรวมโอเคไหมล่ะมันสวยอลังการวีนาร้องไห้เลยอ่ะน้องร้องไห้เพราะน้องรู้สึกว่ามันเหมือนเวทีใหญ่อ่ะเนาะภาพรวมดี ที่นั่นเจ้าที่แหละ รักทีมสาวดีนะครับเราไปปั๊มมงด้วยกันโอเคมากมันใช่ไหมอืม แสงอันแรกมันฟ้าเพราะมันเจอสโมกไม่เป็นไรหรอกนะ ยอดวิวเจ็ดสองแล้วดีทุกอย่างแล้วพี่เอสจากใจคนหน้างานใครมาหน้างานมั่งบอกพี่เอสหน่อยสีฟ้าห้าอยู่หน้างานหรออยู่หน้างานเหรอใครมาหน้างานอะใครมาหน้างานบอกมาค่ะมาค่ะให้หน่อยกราฟิกดีมากภาพรวมถือว่าปังแล้วไปไปโอ้ยดีใจจังกลับหรือยังเนี่ยกลับแล้วเนาะฝากไปดูแลลูกสาวด้วยใครมาหน้างานเร็วใครมาหน้างานน้องภูมิใจไหมครับใช่วีนาได้มีมรส่วน เอ็ม ยู ที